กว่าจะออกจากบ้านได้ก็ จะเที่ยงแล้วเนี่ย ท้องฟ้า ดูก็ยังมีเมฆครึ้มอยู่ ทำท่าว่าจะมีฝนเหมือนกัน เมฆทั่วไป จะสิบเอ็ดโมง คือไม่ใช่รอ เตรียมตัวออกจากบ้าน ก็ ต้อง ดื่มน้ำให้น้อย ไม่งั้นจะปวดปัสสาวะบ่อย แล้วนึกขึ้นมาได้ ก็ต้อง อม ลูกสมอเอาไว้ สมอ มันช่วยให้ชุ่มคอไม่กระหายน้ำ แล้วมีวิตามินซีสูงอีกด้วยนะสมอ เออ ก็แก้ปัญหา กับตัวเองไปทีละเปราะทีละเปราะ เดี๋ยวจะไปเดินทาง ไปไม่ถึงเป้าหมาย คือเรื่องของสภาพร่างกาย